วันนี้เราจะมาทำยำกันนะคะ นี่คือเมนูที่จะทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเอาน้ำใส่หม้อรอให้หม้อมันเดือดนะคะ แล้วก็มาดูเมนูที่เราจะทำนี่ก็คือร่อนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มะพริกนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ หมูสับด้วยค่ะ แล้วก็ยอนะคะ นี่ก็คือผักนะคะที่เราจะใส่ตอนสุดท้ายแล้วก็แครอทด้วยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันนะคะ นี่คือลูกชิ้นที่เราจะใส่ยำนะคะ ดูใส่ย่อลงไปด้วยนะคะซ้อนหนึ่ง แล้วก็เอาอีกซ้อนหนึ่งค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเอาไปลวกกันให้มันนานนิดนึงนะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะมาดูกันเครื่องที่เราจะทำนะคะ แล้วก็เอามะเขือเทศมาหั่น หั่นให้มันเป็นชิ้นๆ ดูต่อไปว่าจะใส่อะไรบ้างนะ นะคะ ดูดูต่อไปค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะเอาหัวหอมใหญ่นะคะ มาหั่นให้มันเป็นชิ้นๆค่ะ ให้มันเป็นชิ้นๆแบบพอดีพอดีค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ชามกันนะ แล้วเราก็จะมาเอาพริกที่เราเตรียมไว้นะตอนนี้ นี่ค่ะ พริกที่มันไม่สวยก็ไม่ต้องเอานะคะ แล้วก็เราจะมาหั่นหั่นหั่นค่ะ มันก็หั่นยากมากนิดนึงอะนะ เพราะว่ามีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่อะ เราทำเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ชามนะ ดูพอใส่ชามเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูกันนะ ลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้ นี่นะ เอาใส่ชาม แล้วก็เอาร่อนไปใส่น้ำร้อนให้มันอ่อนๆนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่หมูที่เราสับไว้สองช้อน ต่อจากนั้นเราก็ใส่น้ำพริกที่เราเตรียมไว้ ประมาณสองช้อนนะ สองช้อนครึ่งนิดนึง นะเท่านั้นแหละค่ะ ต่อจากนั้นเราก็คนคนให้มันเข้ากันนะ ใกล้จะทำเสร็จแล้วเราก็ใส่หอมลงไป พอใส่หอมเสร็จแล้วเราก็จะมาคนอีกครั้งนะ คนให้มันเข้ากันนะคะ ดูต่อไป โอ้ ลืมไปทุกคน ลืมใส่แครอทเดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะ พอเราใส่ครบเครื่องแล้ว ซอยแครอทเสร็จแล้วเราก็จะเอามาจัดจานเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ตักใส่จานนะ ให้มันเหลือนิดนึงในชาม เอาไว้ชิมนะคะทุกคน น่าอร่อยไหม นี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะคะ